สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็ให้มาขุดจอมปลวกนะครับ เช้านี้ให้มาขุดจอมปลวกออก จอมปลวกมันสูงนะครับ ให้ขุดจอมปลวกออกนะครับวันนี้นะครับ สวนทุเรียนนะ ดูนะครับ
เช็ด เช็ดยีป้ายเอา เอานะ <laughs> เอาเล่าเลยอย่าพี่เอาโชว์เยอะตาพี่มันให้นะกินผมไม่เอาหรอก <laughs>
หน้าเป็นภูเขานะฮะ นี่เป็นสวนทุเรียนนะครับ ที่ให้ลูกน้อง ขุดนี่นะครับ ให้ขุดจอมปลวกออกนะครับ ให้ขุดจอมปลวกออกนะครับ นี่ลูกน้องทำงานอยู่นะ ลูกน้องทำงานอยู่นะครับ ให้ขุดจอมปลวกนี่สวนทุเรียนนะครับเช้านี้อากาศหนาวแล้วนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับเนี่ย อากาศเริ่ม เริ่มมีอากาศหนาวเข้ามานะครับ อันนี้ทองผาภูมิยี่สิบสามองศานะครับยี่สิบสามองศา ยี่สิบสามองศานะครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ นี่นะครับสวนทุเรียนนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นลำธาร น้ำตกแล้วครับ นะฮะ แสงอาจจะไม่ได้หน่อยนะขอโทษด้วยนะครับ สวนทุเรียนนะฮะ ที่นี่ก็คือกางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ กางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ เรากางเต็นท์เล่นน้ำได้นะครับ ผู้ใดสนใจจะมากางเต็นท์เล่นน้ำได้ได้ได้นะครับ ทางขึ้นสังขะนะครับหลักกิโลเมตรที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับจากทองผาภูมิมายี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ นี่ก็ฝาก ด้วยนะครับ ฝากด้วย นะครับ นี่ก็ให้เอา คนงานทำงานนะครับวันนี้ก็คือ ให้เขาโกย จอมปลวก ล้างแล้วนะครับเพื่อเราจะเอามาทำเป็น เอ่อ เอ่อเป็นเห็ดปวก เป็นเห็ดปวก เราต้องเคลียร์แล้วทำมาทำเป็นเห็ดปวกนะครับเราจะทำเป็นเห็ดปวก เอาเชื้อของเห็ดปวกเนี่ย ลงไปนะฮะลงไป เชื้อถึงเห็ดปวก เราลงไป เราก็หมักเอาไว้แล้วเดี๋ยวก็เกิดเพราะที่นี่ อากาศดีนะครับ ส่วนด้านหน้าที่ติดถนนฝั่งภูเขานั่นก็คืออุทยานทุ่งใหญ่นเรศวร นะฮะหนึ่งแต่ว่าเป็น อุทยานป่าไม้ของเกิงกะเวียนะฮะเกิงกะเวีย เกิงกะเวีย เกิงกะเวียจากสวนนี้ไปน้ำตกสี่กิโลเมตรนะครับน้ำตกเกิงกะเวียนะฮะ ตกเกิงกะเวียนะครับ เช้านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมเชาวลิตนะครับฝากติดตามด้วยฝากติดตาม YouTube ด้วยนะฮะ ฝากติดตาม YouTube นะฮะ นะฮะเราช่วยกันคนไทยนะฮะ ผมกางเต็นท์เล่นน้ำนะครับกางเต็นท์เล่นน้ำนะฮะ เออ กางเต็นท์เล่นน้ำนะครับ กางเต็นท์เล่นน้ำนะครับ ทางนี้นะครับ